นี่มดขึ้นเลยนะครับ ดูนี่ หวานมากมดขึ้นเลย ดูนะครับ หวานไม่หวานเนี่ยครับ ดูมดขึ้นอ่ะ นี่ครับดู นี่ฝักสวยงามนะครับ นี่ครับ วันนี้หักข้าวโพด อันนี้เป็นข้าวโพดหวานนะครับผม นี่จะให้ดูฝักใหญ่นะครับผม
เกือบ2 ไร่
นี่ครับ สดๆจากสวนเลยนะครับผม อันนี้คาดว่าน่าจะได้ประมาณ 3-4 ตัน 3-4 พันโลน่าจะได้นะครับผม นี่จะให้ดูฝักนะครับ จะเข้ามาข้างในให้ดูฝักนะครับ นี่ฝักสวยงามนะครับ สดๆจากสวนแบบนี้ นี่ครับฝักใหญ่นะ ขนาดอยู่ในร่มก็ยังฝักใหญ่นะครับ นี่ฝักใหญ่ ข้าวโพดหวานนะครับ เพื่อนๆนี่ ให้ดูนะครับ ให้ดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่มดขึ้นเลยนะครับ ดูนี่ หวานมากมดขึ้นเลย ดูนะครับ หวานไม่หวานเนี่ยครับ ดูมดขึ้นอ่ะ นี่ครับดู นี่ฝักสวยงามนะครับ หวานจนมดขึ้นนะครับข้าวโพดนี่ครับดู กำลังหักนะครับ สดๆใหม่ๆจากสวนเลยนะครับผม ตรงนี้ก็ปลูกไว้ประมาณ นะครับ ตรงนี้ก็ ไร่นิดๆนะครับผม นี่ก็จะปลูกเป็นชุดๆไปนะครับผม ฝั่งนี้ยังเล็กอยู่นะครับ ลำต้นสูงมากฝักสวยนะครับผม นี่ก็มีพ่อค้ามารอรับอยู่นะครับ มีเจ้าประจำอยู่นะครับผม นี่ดูฝักสวยงามมาก นี่เขาจะปลูกยาวไปถึงโน่นเลย รู้สึกน่าจะประมาณ2 ไร่นะครับผม2 ไร่ ชุดนี้ยังเล็กอยู่นะครับผม